นาละเกนาละเกดอพูดอเวติโพโกโพนาปาเลอากวายตากสอติตภากอดีโกกาดอพูดอเวที่ตนายฮิเนวดาตากสอเลอยู่ตากสอตนี้ตะค่ะเนาะอามีเวดาเลมัติชนออนไลน์เอาไว้กวยรอตากสอตะไคนี่มีเวดาตากสอเล ยเตตรูปยาเกติตโกเพตากสอปุกิตคามเมกติเจลี เนาะตากสอตะคานี่เดเพฮิเนวดาเล เค ไอ ซี ตากสอนี่เนาะยเตตรูปยาเกติตโกติตภาเลปยอซือคาลเวดากลูพาดุนี่เลลอเตบ้าเวดาโจตะเพลดอโจตะเพลนี่บ้าอตอเลกว่าโจโพนี่โจปลาวิตอซอเนาะตะยีตะมอบาสิโกอาโคตตาดอนี้เนาะปาเลอาอาเตปีอาญานี่เดเตเวดาเลตาบ้าดูบ้าที่ดอกว่าโจโพดูโตโอนอตมีบ้านี่หรอเออบ้าขาดอตากโซตะคานี่เอาเวอีหลอมัติชนออนไลน์กวยหลอขาเวดาเพอปูกุย อ่าบุทอโคนารีเพมุนาคอยนี่หรอเนาะเอาไว้กวยหลอเวดาอัตากโซคุตอจิจาอี เตเวดาเลทหารเมียนมา ซัดอาวุธหนักโต้ เค เอ็น ยู ถล่มสองหมู่บ้านโรงเรียนพังชาวบ้านเจ็บอื้อเตเวดาปยอสุนี้ขากล้ากดากิเวก็สุลีอสุ เนาะข้าเราเวดาเลปวาสวอนเนคีเพลดอกโลพาโดคลีเนเดเลลอเตบ้าฮาวเวดาโจ วิบลอนี่บ้าโดซิโกเวดาปวาสวโพตบลือกานี่ลอเอาไว้นี่มาติชนออนไลน์กุยเราเวดาตากซอคุตอจานี่เนาะตากซอนี่กุยเราเวดาเพเตอร์ตชีคิโทคิชีลุยเพมือนาคอนุยนารีลุยชีเตบนี่บุทอขวนารีเพมเกอปุกุยตยีตมออีบ้านี่เนาะตากซอคุตอพันละนี่เอาไว้กุยเวดาเลปวาเลอาทอดาปยอสุติตพานี่อาสุเวอุดอตากุเกลเสนอนอ เลกมาเนกุยเวดาปยออาสุกเลตะเพล สุกเลตะเพลนี่เทวดาเมเวสุกเลเลบาตาชอลอคาเวดากโลผาโดอลอนี่ลอวิบลอนี่ อ่า เลปวาละทอดาปยอสุคนนี่เดตุเวดาโดรเทเวเลเตอลเวดากโลคลีเลปยออักโลผาโดลอตตอยนี่เนาะคอพลเลตังรีตคาอาคูนี่เทวดาปยอสุนี่ขากากดากิเว ปวาเลอทอดาอติตภาดออักโลคลีนี่เดเลลอเตเวดาเลสวอคีเพลบาโดเวโจฮาวอดอปาสวโพบาโดตบลือกานี่ลอเอาไว้นี่ไม่เวดาตากโซคุตอพละ ตาซอกกวยกดอเวดาจะจ่าอีเทวดาเพชรนิญาอีเต ตชีคิโทคิชิลุยนี่ปามาตาซอเอาไว้ป่าพลาทเวดาเลตาดูตายาเลอาเกทเวดาสาเลปยอซื้อดอ เค เอ็น ยู อสุ คือดอ พี ดี เอฟ อสุที่ผ้าเบอร์เจอ เนาะคอมยันนี่เดกญอสุป่าผู้นี่หรอตาลอนี่ก็เวดาเลปยออสุกเลตตออมิเลเล่เนจีเอาโลลอตาดออยู่อตวก็เวดาบ้านห้วยมหาวงศ์หมู่ที่เก้าตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เนาะป่าเลเอาโอเลข้อกวัวเพนี่ดูอยู่ชมตาตึกเตียหล่อบ้านห้วยมหาวงศ์เนี่ยโอเพลตอนเลยนี่เจวดาขี้กระป่าเลนี่ข่าวเราเวดาสา เนาะ เลกลีกลาดอเลโคสุโคสิโกตาดูนี่เจวดาสาทอเลมหาตนีเพเตชีคุยคิโทคิชิลุยนีลีดอตุเวดาเลตนีญาอีดอตนีเกลนี่เนาะอืมตาดูนี่เกทเวดาคีกอลีเอาไว้นี้อ่ามติชนออนไลน์รีพอร์ตปาพลาเวดาเจจานี่เนาะวิบลอนี่กวยกดอเวดาดีอีอาตากซอดคานี่ดึกกวยเวดทอละแกชอบาเจเวดาปาเลอทอดาปยอสุที่พานี่เด้ออาสุเวสุเวดาโดรนเนาะโดรนเลเอาเว ปาคอนโทรลเวดาที่พานี่หรอเนาะเลเตอร์เลเวดา เมปูเลปยออาสุกเลก็เวดาเลเล่เนจีตาลอตตอนี่เคเลนี่เทวดาเลเตอร์เลนี่เวดาปยอสื่อเลโลคลีดอโดรนี่ตุชีเยบเล ตาลอคนนี่เทวดาเลเล่เนจีนี่จอจูลเวดาซาดออยู่ก้อนี่เยกิโล อืมอาโคตตาดอนี่เดเทวดาเล อ่าแพ้อสุเวติตพานี่เนาะก็วอตีขาวเวดาปยออาสุกเล อ่าเลอมีเวดากลุพาดูอลอตตออีนี่เนาะก็วอตีขาวเวดาวาวากลาลอเทเว อืมครอบเลยตารีดีนี่โคนี่เด้อกว่ากันยอสืบป่าผู้นี่เลก็วอตีขาไปยอวีบลอนี่เด้อเอ่อสูเวดาโดรนที่ตผาเลเตอร์ลเวดากลุคลีเลตาเนี่ยโคนี่เทวดาไปยอสุที่ตผานี่เด้ออาสูเวขาเวดาอ่ากญอสุเลเลก็วอตีขาที่ตผานี่ดอกลุพาโดคลีคือที่เทเว อืมอากลุพาโดคลีนี่เด้อขาเวดาตนอนี่ลอเตเวดาเลปว่าเลก็วอตีขาอ๋ออัลลอวีบลอนี่เทวดากลุพาโดคลีอากาศที่พานี่เด้อเลลอเตเวดาเลสวอเยเตกูเยเตกูเนาะวีบลอนี่เลลอเตสิก็เวดาเลพลูโพเลรามตีอัตาเปตะกปะนี่ลอ အခုတနေတေဝဒကလိုခီလေလောတေဝဒလေပွားဝပူနေတဲ့အာဘဝဒအာဂျိုနော်တိတဖနေဟာဂူဟာဝဝဒလူမတေဝဒချာနေဝီဘလောနေတဲ့ပွာတနောဘဒိုစီကိုဝဒလေကလိုခီလောတေဝဒလေတတဘလညာအီစီကိုနေလောမေမေလေတာဘဒိုဘချီအာတာစီတာပကခေါနေဒတပတာစီညာလော်တီလောချေဝဒဒီဘာနေလောအဝဲနေမေဝဒအာတာဂီတာကလူလာဝဲကွေခဝဒဝီဘလနီဒလာကတနေတဝဒလေယိုတုတကပါခေါနေနော်ချဖောကိရာချမနူလဝဲမဲဆောနီဒအဝဲပါဖလာထော့ဝဲဒချချီတဝဒလခိခေါခိကပါအတာဒူတဘလညာအီနေတပတ်ဒိုဘာတီဒေါ်ယိုကောနောတမီပါဘာသတနာကေဒေါ်နီဒဒီညောနုဆိုလောတဝဲနော်တာဂီတာကလူလာကေထောတာတိတဖာနေတာဒူတယာမိကေထောတာလေနိတကပါနီဒလေယိုတကပါတနာကေမိခေမီတပေတသေးပါတဝဒအသူဝဲတိတဖာဘာဥခောကွာတာဥစာတိတဖာဘူဘူတီတီစေကောဘာဥလေတာပလောဘဒောဝီဘလောနီဘာအထွဲကွာထွဲဝဒပွာကောကြော့တဲ့ဖိုတိတဖာအတာဥတာဆိုအတာဥမူရေနော်ဒီဆိုတဲ့သူတပတ်ဒိုဘတီနော်တမီနော်တမျိုးတဂိနေနေလောအဝဲနေတာကစောနေကွေဝဒသူဖဲနေနေလောအဲအခုတာတော်နေတဲ့မေမေလက်တာဝနေဒီပွားချခရညာတဘလဘညာဘာခါတော့ကျူအတာဟာဝဟာဝနေဒါလေအဝေဒမတိချွန်အွန်လိုင်းစနာကီအဝဲနေဝဒကျူအာဟာဝတိဖာဝစီကိုယေချုံနာပွားကချေနေအော်ကြည့်လောနော်အပွားမာတာကစောတိဖာနေဒီကိုဒါခေါအာလေဝေမဲဆောပူယေချုံမကြနေမေမေကြနေပါဒီအစုဝဲကဟီနေဝဒတာကစောခလိဒီခလိဒူချီကြဒီလေတာတိပါဘာမနုကိုတလီရဒနေတာပွားချေနေတာကောပွားတေပြရမိုတိဖာတိလေတိညာရီကလိုပါเดี๋ยวถ้าวัดเตนะโมทิพาที่เออปยอคาลอตาน่ะเออบ้าเวน่าจูหรือหรือว่าจูปูดอตู้บาเดเทนี่แหละเดี๋ยวไม่บ้าเตเรากี่จะเล่ได้อะกูแต่ตอนนี้ที่ในด้านใครเดบ้าเวตอนนี้เนาะกวยเวน่าอย่างน่าบากีบ้ากลูเจโพดออุดอเรียกลูมุนนอนี่ที่นี่เนาะดอยเฮเตปียอาทอกีติตโกปลากวยตากซอติตพานี่เนาะเอาไว้นี่มีกดอเวดาตาอุสาตาหูตาเกตคาเลบเวดาติตพาปะกบ้าปาตุปาซาเนาะกระโดดตบลอนี่หรอไม่ไม่เลยปปกาตะกปาข้อนี้เพเลตดูเล็เพเลตกลาเลข้อนี้เด้ออ่าตากซอตะกวยพลาวดามีบาโกดาตาเวดาเลโกตุลีอสุลอดอ พี ดี เอฟ อสุติพานี่ลออืมအကိုတတာဒေါ်နေတဲ့အဝေမေဝဒမတိချုံအွန်လိုင်းတာကစောလေမှုတနာညာဤလေဟေဖာဒေါ်တေဂတိတကောတိတဖာနေလောပါဖလာဒတိညာတိတကောတထေဤလောတဘလ။